นครนายก เมืองน่าเที่ยวใกล้กรุงเทพที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆมากมาย ทั้งภูเขา น้ำตก และทุ่งนาเขียวขจี ใครมี plan ไปเที่ยวนครนายกช่วงนี้ เราชี้เป้า 6 ที่พักสวยนครนายก เมืองที่ไม่ได้มีแค่น้ำตก อัปเดตใหม่ล่าสุดมาฝากกันค่ะ จดลง list ไว้ แล้วจองไปเที่ยวพักผ่อนที่นครนายกกันได้เลย เริ่มต้นด้วยที่นี่ค่ะ โตแมงโอวินเทจรีสอร์ทที่พักนครนายกสุดเก๋ไก๋ที่มาพร้อมกับดีไซน์สไตล์ยุโรป มาพักที่นี่แล้วเหมือนเราได้ไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างประเทศกันเลยค่ะ นอกจากห้องพักน่ารักน่ารักที่มีให้เลือกหลากหลายแบบ รองรับได้ตั้งแต่ 2-10 คนแล้ว ที่รีสอร์ทยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ให้เลือกว่ายถึง 2 สระไฮไลท์คือสระว่ายน้ำด้านหน้ารีสอร์ทที่มาพร้อมกับสไลเดอร์และน้ำตกจำลอง พร้อมถ้ำให้เราได้สนุกกับการสไลเดอร์ทิ้งตัวลงมาในสระ นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารจักรยานให้เช่าปั่นเล่นรอบๆรีสอร์ทพร้อมมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักอีกเพียบเลยล่ะค่ะ ใครมองหาที่พักนครนายกที่มีกิจกรรมสนุกๆให้ทำได้ทั้งวัน เราขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ มีนาวิลล่า ที่พักนครนายกสุดชิล ที่มาพร้อมกับสวนน้ำมีน้ำมีนา ในบริเวณเดียวกับที่พักให้เราเล่นสนุกกันได้ทั้งวัน ที่สำคัญหากมาพักที่นี่เราสามารถใช้บริการสวนน้ำได้ฟรี นอกจากนี้ยังมีสิงห์คะนองนา สนามเซิร์ฟสเก็ตให้เราได้เล่นสนุกกันได้ฟรีอีกเช่นกันค่ะ นอกจากนี้ที่รีสอร์ทยังมีร้านคาเฟ่ ร้านกาแฟ และร้านอาหารบรรยากาศดีที่เสิร์ฟเมนูอร่อยๆตลอดทั้งวัน เหมาะกับทั้งวัยรุ่นคู่รักและครอบครัวที่มาเที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดปักหมุดไว้ที่นี่เลยค่ะ มีนาวิลล่า At Rice Resort รีสอร์ทนครนายกดีไซน์สุดเก๋ที่ดึงเสน่ห์ความเป็นเมืองแห่งท้องทุ่งนาของนครนายก ด้วยการหยิบยกเอาข้าว มาใช้เป็นคอนเซปต์และแรงบันดาลใจในการดีไซน์ออกแบบและตกแต่งภายในรีสอร์ท โดยที่นี่มีห้องพักให้เลือกมากถึง 5 สไตล์ ใครมาสวีทกับคนรู้ใจ แนะนำจองห้องฮันนีมูนสวีทที่มีอ่างจากุซซี่ outdoor ให้นอนแช่น้ำสุดฟิน หรือจะสั่งเซต afternoon tea มากินที่ห้องเลยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าชอบเล่นน้ำที่นี่เขาก็ยังมีห้องพักแบบ deluxe pool access ให้เราเดินลงสระว่ายน้ำได้จากหน้าห้องกันเลยทีเดียว ส่วนตอนเย็นแนะนำไปดินเนอร์กันที่ห้องอาหารโดม ห้องอาหารบรรยากาศดีของรีสอร์ท เสิร์ฟเมนูทั้งอาหารไทยพื้นบ้านและฟิวชั่น ท่ามกลางน้ำตกจำลองสุดชิล นอกจากนี้ที่ At Rice Resort ยังมีคาเฟ่น่ารักน่ารัก หากไม่ได้มาพักที่นี่ก็สามารถแวะมาจิบกาแฟเช็คอินกันได้ด้วยนะคะ เอาใจคนรักน้องหมาน้องแมวกับบ้านขนมปังขิง Gingerbread House ที่พักนครนายกสุดน่ารักสัตว์เลี้ยงพักได้ ซึ่งที่นี่นับว่าเป็นที่พักที่เราสามารถนำสัตว์เลี้ยงมาพักด้วยได้ แห่งแรกของจังหวัดนครนายก และในเมืองไทยกันเลยทีเดียวค่ะ โดยมีห้องพักให้เลือกถึง 12 หลัง มีทั้งบ้านพักสำหรับสุนัข และบ้านพักสำหรับน้องแมวโดยเฉพาะ นอกจากเราสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาพักด้วยได้แล้ว ภายในที่พักยังเปิดเป็นคาเฟ่สุดน่ารักสำหรับคนรักสัตว์ มีเมนูสำหรับสุนัขให้โดยเฉพาะ หรือใครอยากพาน้องๆมาฝึกว่ายน้ำที่นี่เขาก็มีบริการสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ให้น้องหมาลงเล่นได้ค่ะ โดยมีครูฝึกคอยดูแลให้อย่างใกล้ชิด หากเจ้านายอยากออกไปเที่ยวข้างนอกในสถานที่ที่พาสัตว์เลี้ยงเข้าไปด้วยไม่ได้ ทางรีสอร์ทก็มีบริการรับฝากสุนัขและแมว ให้แขกที่มาพักที่นี่ฟรี บริการดีตอบโจทย์ครบขนาดนี้เอาใจคนรักสัตว์เลี้ยงไปเลยจ้า ใครไปเที่ยวนครนายกมองหาที่พักวิวสวยแปลกตาไม่เหมือนใคร แนะนำที่นี่เลยค่ะ กับน้ำตกสาริการีโซเทล ที่พักนครนายกสุดชิลที่เราสามารถมองเห็นวิวน้ำตกสาริกาได้จากที่พัก มาพร้อมกับห้องพักให้เลือกถึง 3 สไตล์ ทั้งห้องพักโซนอาคารโรงแรมที่สามารถมองเห็นวิวน้ำตกสาริกาได้จากมุมสูง แต่ถ้าชอบบรรยากาศเป็นส่วนตัวก็ยังมีห้องพักโซนรีสอร์ทอีกจำนวน 3 ห้อง ให้เราพักผ่อนใกล้ชิดติดริมลำธารอย่าพลาดไปลองเมนูอร่อยๆกันที่น้ำตกสาริกาคาเฟ่แอนด์บิสโตรร้านอาหารของรีสอร์ทบรรยากาศดีที่ตั้งอยู่ติดกับทางเข้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกสาริกา อิ่มปุ๊บเดินเข้าอุทยานไปเที่ยวน้ำตกต่อกันได้เลยสะดวกสุดๆค่ะ ปิดท้ายด้วยที่พักนครนายกสุดชิลติดริมน้ำ อย่าง The Chill Resort at นครนายก รีสอร์ทที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำนครนายก สามารถเล่นน้ำได้ตลอดทั้งปี เดินไม่กี่ก้าวจากห้องพักก็ได้เอาเท้าจุ่มน้ำเย็นๆ หรือช่วงที่น้ำเยอะ เราก็สามารถทำกิจกรรมอย่างการล่องแก่งได้ด้วยเช่นกันค่ะ ที่สำคัญทางรีสอร์ทยังมีห้องพักให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ทั้งห้องพักติดริมน้ำบรรยากาศดี อย่างเรือนติดน้ำ1และเรือนติดน้ำ2ไปจนถึงห้องพักในโซนสวนสวยร่มรื่น สามารถรองรับได้ทั้งครอบครัว คู่รัก และกรุ๊ปสัมมนา พร้อมสระว่ายน้ำกลางแจ้งขนาดใหญ่ เผื่อใครอยากลงไปว่ายน้ำเล่นกันชิลๆ นอกจากนี้ยังมีลานกางเต็นท์ริมน้ำสำหรับใครที่อยากมาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติกันอีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา